วิธีแก้ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน หายได้ถ้าฟังคลิปนี้ค่ะ มีคนไข้สอบถามกับทีมหมอของเอินเวย์กันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่า ตอนกลางดึกทำไมต้องลุกขึ้นมาฉี่ ฉี่เพียงครั้งเดียวนี่ผิดปกติไหมเกิดจากอะไร แก้ได้หรือเปล่า วันนี้มาฟังกันได้เลยค่ะ การที่ต้องตื่นกลางดึกขึ้นมาปัสสาวะ หรือบางท่านกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ในทางการแพทย์จีนถือว่ามีพื้นฐานของภาวะไตอ่อนแอค่ะ ซึ่งจะแก้ไขอาการปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะตอนกลางคืนให้ได้ผลดี แก้ที่ต้นเหตุก็ต้องบำรุงไตให้แข็งแรงก่อนค่ะ ในทางการแพทย์จีนไตกับกระเพาะปัสสาวะทำงานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันค่ะ ไตนั้นมีหน้าที่ในการกักเก็บเหนี่ยวรั้งนะคะ ควบคุมเกี่ยวข้องกับระบบน้ำแล้วก็ควบคุมการเปิดปิดกระเพาะปัสสาวะค่ะ อีกทั้งไตนะคะ ยังควบคุมสมดุลยินหยาง ดูแลความแก่ชรา และก็การเจริญเติบโตด้วยค่ะ ดังนั้นเมื่อไตอ่อนแอลงการควบคุมการเปิดปิดกระเพาะปัสสาวะก็ทำงานได้ลดลงค่ะ จึงจะสังเกตได้ว่ากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะบ่อยค่ะทำให้กลางดึกต้องลุกตื่นขึ้นมาปัสสาวะไม่รู้ตั้งกี่ครั้งรบกวนการนอนหลับเลยทำให้มีปัญหาการนอนไม่หลับตามมาอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ที่มีพื้นฐานของภาวะไตอ่อนแอไม่เพียงแต่จะปัสสาวะบ่อยเท่านั้นค่ะ ยังสังเกตได้ว่าจะมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังนะคะ หูอื้อ หูตึง หูมีเสียงนะคะ ผมร่วง ผมงอกก่อนวัย มีบุตรยากหย่อนสมรรถภาพทางเพศด้วยค่ะ การแพทย์จีนนิยมใช้สมุนไพรจีนที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัด ในการบำรุงไตเพื่อบำบัดอาการต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการมีภาวะไตอ่อนแอให้หมดไปค่ะ เมื่อไตของเราแข็งแรงขึ้นแล้ว อาการปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะตอนกลางคืน อาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือปัสสาวะกระปิดกระปอยก็จะค่อยๆ หายไปค่ะ ทุกปัญหาสุขภาพการแพทย์จีนมีทางช่วยเอินเวย์มีทางออก หากใครมีปัญหาสุขภาพหรือสนใจวิธีการดูแลสุขภาพตามทัศนะการแพทย์จีน ปรึกษากับแพทย์จีนของเอินเวย์ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ